I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go.
จะมีน้ำยาบ้วนปากของท่านประธานนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีน้ำยาตัวนี้เนี่ยไปไหนมาไหนรับรองว่ามั่นใจแน่นอนค่ะแล้วก็จะมีขนมปังนี่ทำจากข้าวกล้องอินทรีย์ข้าวกล้องมะลิแดงอินทรีย์นะคะขนมปังกรอบค่ะ แล้วตัวนี้ก็เป็นขนมปังอบเนยนะคะของสมาชิกของเรานะคะทีนี้ ในส่วนของกิมมิคบ้าง ลูกประคบของสมาชิกของเราคือของคุณแม่นกวัย37นะคะท่านนำเสนอมากเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจำนวนสมุนไพรทั้งหมดที่เป็นสมุนไพรที่ สดแล้วก็ใหม่แล้วก็มี สรรพคุณทางยานะคะ ราคาแค่50 บาทคุณแม่นกบอกกิมมิคของงานมีอยู่ตรงนี้ค่ะ ท่านมองเห็นสีสันไหมคะ อันดับแรกก็คือข้าวหมากอินทรีย์ค่ะสีฟ้าเราได้จากธรรมชาติของดอกอัญชันสีธรรมชาติของดอกอัญชันนะคะแล้วก็5 ขวดนี้ ท่านอาจจะสงสัยว่าคืออะไรอันนี้คือน้ำสลัดที่ทำ เป็นวัดน้ำสลัดที่ไม่มีส่วนผสมของไข่นะคะซึ่งเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมีสูตรงาดำสูตรครีมบีทรูท แล้วก็แอปเปิ้ลแล้วก็พริกไทยดำค่ะทั้งหมดทั้งมวลเรารวมกันใส่ตะกร้าอันเดียวกันนะคะโดยตั้งใจ คือเอาวัสดุทางธรรมชาติที่เหลือใช้ที่คนไม่มองไม่เห็นค่าคือ เปลือกกล้วยแห้งนะคะกาบกล้วยแห้งเราเอา มาหมุนเกลียวนั่นหมายถึงว่าการกลมเกลียวของกลุ่มของพวกเรานะคะที่จะ
เป็นความหมายโดยนัยยะนะคะ
ใช่ค่ะ ที่จะเดินทางไปด้วยกันเพื่อให้กลุ่มของเรายั่งยืนและพัฒนาต่อไป โดยตัวนี้ก็ค่ะ ก็จัดเป็นโบสวยงามนอกจากนี้ถ้าเกิดได้รับการพัฒนาตัวนี้ก็สามารถเป็นเขาเรียกว่าเอาวัสดุทางธรรมชาติที่เหลือใช้แล้วมาเกิดประโยชน์เพื่อที่จะต่อยอดขึ้นไปได้อีกนะคะ
หมดเวลาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการท่านคณะอาจารย์ท่านวิทยากรทุกท่านรวมทั้งสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ แม่ออยอยู่กลุ่มที่สองกลุ่มเราทำกับ รวมกลุ่มกันเมื่อวานได้รับโจทย์มาเราก็มาดูว่าในกลุ่มเรา มีใครทำอะไรบ้างเราก็เอาตรงนั้นมาเป็นโจทย์เพื่อหาสิ่งที่จะจัดลงในกระเช้าใบนี้นะคะ เราก็จะมีกระเช้าใบนี้เราชื่อกระเช้าอุดมกระเช้าสมบูรณ์โทษค่ะ ทำไมถึงใช้ชื่อกระเช้าสมบูรณ์ก็มาดูว่า เรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะเป็นข้าวตระกูลข้าวสี ข้าวสีก็จะมีพวกสารที่ ต่อต้านสารอนุมูล
อนุมูลอิสระ
ที่อิสระนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ค่ะมีข้าวแล้วเราก็ยังมีน้ำพริก มีน้ำพริกเราก็มีไข่เค็ม มีพริกมีผัก ซึ่งทั้งหมดเป็นออร์แกนิกทั้งหมดมีใบ cert รับประกันด้วยนะคะมีใบ cert รับรองทานข้าวทานน้ำพริกเสร็จทานข้าวกับน้ำพริกสีจ้าขึ้นไปสาได้สวย ค่ะก็ล้างปากด้วยฝรั่งเสริมวิตามินซีให้ร่างกายเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ตามด้วยกล้วยน้ำว้า ทุกท่านก็จะทราบว่ากล้วยน้ำว้าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วในผลไม้ไทยนะคะ ก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ พร้อมทานอันนี้ต้องบอกว่ามีใบรับรองตั้งแต่พื้นที่ปลูกนะคะเพราะมันอยู่ที่สวนออยเองปลูกเองแล้วเองทั้งหมด11ขั้นตอนกว่าคุณจะได้ทานแบบนี้นะคะ หาอีกก่อนผลิตภัณฑ์ เมื่อกี้ลืมค่ะอันนี้ได้รับการอนุเคราะห์จากกลุ่มมะเขือเทศนะคะก็เรียกว่าคะน้าเคลจริงๆในสวนมีปลูกแต่นึกไม่ถึงไม่ได้กลับมาเพราะเมื่อคืนกลับถึงบ้านก็ดึกแล้วนะคะ ก็จะมี ทานไปแล้วนะคะชีวิตพวกเราอยู่ในสวน อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยที่มีพิษ ก็จะมีสมุนไพร
เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
เต็มที่นะคะเต็มที่แล้วนะคะขอ
อาจารย์ครับให้ CDA
ดังนั้นทุกคนต้องมีการแสดงออกโดยโจทย์เป้าหมายจาก อุตสาหกรรมภาค 7ซึ่งเป็นครูของเราคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาของเราคนหนึ่ง นะมอบการบ้านให้เราดังนั้นเราต้องร่วมกันทำตามนโยบายว่าร่วมแรงร่วมใจนะครับ วันนี้จะนำเสนอ กระเช้าอุดมสุขโดยมีน้องเจี๊ยบจะเป็นผู้นำเสนอสินค้าก่อน แล้วก็คุณประโยชน์และทั่วไปและประโยชน์สูงสุดนี้ก็ผมจะนำเสนอต่อนะครับ
อย่าลืม2 นาทีนะคะ
เชิญครับ
เป็นผ้าฝ้ายทอมือค่ะจากกลุ่มแม่บ้าน บ้านดอนหมูค่ะ แล้วก็เป็น ไข่อารมณ์ดีไข่เป็ดไข่ไก่จาก สวนตะลงค่ะ แล้วก็แตงโม ปลอดสารค่ะจากสวนตะลงแล้วก็ คุณพี่จะแนะนำไส้กรอก อีสานของพี่ แม่สำลีค่ะแล้วก็มีกล้วยฉาบ จากของแม่สำลีค่ะ แล้วก็มีกล้วยค่ะ มะม่วงค่ะ แล้วก็มีมัลเบอรี่จากสวนเหมือนกันค่ะ
ก็แนะนำตัวสินค้าไปจะเพิ่มเติมหน่อยว่าในส่วนของกลุ่มเราก็จะมีการแบ่งงานตามโจทย์ก็คือใครด้านความถนัดความชำนาญได้รับกำลังใจและก็แต่งเสริมกันขึ้นมาเป็นกระเช้าอุดมสุขวันนี้ซึ่งสถานที่รองรับก็เป็นกระเช้า ออกมาน่าจะเหมือนทุกกลุ่มส่วน ผ้าขาวม้านี่ครับเป็น ทอมือเป็นทอสานออกจากเครื่องนะฮะจากบ้านดอนหมูนะครับซึ่งจะแปลใจได้ว่าเราพันตรงนี้ก็คือพันใจประสานรักประสานความเข้าใจเข้าหากันในเครือข่ายของเราในส่วนของแตงโมเนี่ยเป็นแตงโมปลอดสารเป็นแตงโมจินทลานะครับไม่ใช่ถลานะครับจินตลานะครับซึ่งตัวนี้นะครับรอดการเกี่ยวปากกานะครับจากการขโมยของชาวบ้านเพราะว่าสารอินทรีย์ไม่มีครับผมขอบคุณมากครับ
หมดเวลา ค่ะขอบพระ
คือกลุ่มที่4นะครับชื่อกระเช้าคือว่าเส้นทางเกษตรปลอดภัยนะครับสโลแกนคือว่าสุขภาพดีวันนี้จนถึงปีหน้านะครับทำไมถึงชื่อว่าเส้นทางเกษตรปลอดภัยทำไมถึงว่าสุขภาพดีวันนี้แล้วดีจนถึงปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับก็คือมันเป็นการรวบรวมผลผลิตของพวกเราทั้งกลุ่มและเครือข่ายครับไม่ใช่แค่กลุ่มผมส่วนหนึ่งก็เป็นของกลุ่มผมนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นของคนอื่นในเครือข่ายนะครับเราก็มีแต่การต้นน้ำครับในกระเช้าเนี่ยจะมีวิตามินหมด5อาหารหลักทั้ง5หมู่นะครับของคนและก็ยังมีธาตุอาหารของพืชด้วยนะครับคือต้นน้ำพืช พวกเราก็ต้องการสารอาหารไปปลูกเนาะ บำรุงพืชเราก็มีตรงนี้ให้ในกระเช้าพอปลูกแล้ว1 ปีเราก็ได้ผลผลิตหรือว่าหลังจากนั้น 2-3 เดือนก็ได้ผลผลิตให้ต้นไม้เราส่วนอาหารที่มีครับจะเห็นว่าเป็นอาหารที่มีทั้งสดและแห้งนะครับมีทั้งผลไม้มีทั้งข้าวหมากครับเราสามารถค่อยๆทยอยกินได้ต่อเนื่องครับเป็นปีทำให้เราสุขภาพดีเพราะอาหารตรงนี้เป็นอาหารที่มีคุณค่าปลอดภัยมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับแร่ธาตุวิตามินแร่ธาตุนะครับครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วัสดุในสิ่งที่ทำคือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเพราะว่าเราจะเดินหน้าด้วยการเป็นทั้งเครือข่ายด้วยการรักษาธรรมชาติไม่ทำลายธรรมชาติดังนั้นเราจะหยิบเอาธรรมชาติอาจจะเป็นเศษที่เหลืออยู่หรือวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดคุณค่าซึ่งเราจะเอาคุณค่าตรงนี้ไปใช้กับเครือข่ายเราเหมือนกันแล้วก็การบำรุงดินบำรุงน้ำแล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีในกลุ่ม องค์ความรู้ที่เรามีในกลุ่มหรือว่าสิ่งต่างๆผลิตภัณฑ์นะครับมาบำรุงทั้งร่างกายเราทั้งต้นไม้ที่เราปลูกแล้วก็ได้เผยแผ่ต่อไปให้ชุมชนใกล้เคียงของเราและคนบริโภคต่างๆนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวหลักให้คนอื่นต่อไปได้นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นกระเช้าเส้นทางเกษตรปลอดภัยของทุกคนนะครับในที่นี้ครับผมไม่รู้ว่าเกิน2
ยังค่ะยังค่ะ
ยังนะครับครับเนี่ยครับครูก็อธิบายผลิตภัณฑ์นิดนึงนะครับก็คือเราก็จะมีพืชผักมะเขือเทศก็คือว่ากลุ่มเราทำกันหลายคนเนาะ
หมดเวลา
เราก็เป็นพืชอาหารนะครับที่เรามีครับขอบคุณครับ
นะครับผม ก็ผมก็สวัสดีท่านวิทยากรคณะผู้จัดศรีอุดมแล้วก็ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้กลุ่มที่ 5 ก็มาเสนอตะกร้าชื่อตะกร้าคือตะกร้าปันสุขนะครับ ก็เป็นตะกร้าที่แสดงถึงการรวมคลัสเตอร์เกษตรปลอดภัยนำไทยพัฒนานะครับ ตะกร้าผมลักษณะกลุ่มนี้ผมทำอยู่แล้วนะครับผมทำให้กับมหาวิทยาลัยนะครับ ชุดละ500 บาทได้งบมา300นะครับที่เหลือก็คือน้ำใจอีก200นะครับมาเติมเต็ม นะครับในตะกร้านี้มีอะไรดีบ้างนะครับก็เริ่มจากนะครับตัวมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนี่เป็นผลงานวิจัยของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับพันธุ์มะเขือเทศ CHT 03 ทนร้อนนะครับตัวนี้จะมีไลโคปีนสูงนะครับหวานดกนะครับ หวาน10 บิกเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ สมาชิกเรา เอาไปให้กรรมการชิมเลยครับ ไม่ต้องพูดมากชิมอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะฮะเราก็จะรู้ว่ามีมะเขือเทศสีแดงมีไลโคปีนสูงนะครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยแคโรทีนอยด์สูงนะคุณผู้หญิงไม่ต้องพูดมากรู้อยู่แล้วนะครับกินสดๆไม่ต้องกินเป็นผงนะครับกินสดๆเลยนะครับส่วนพืชผักต่างๆนะก็มาจากนะ ทางสีไทยออร์แกนิกนะครับตัวนี้ก็เป็น โมเดลของการสนับสนุนการปลูกพืชผักอินทรีย์ของมหาวิทยาลัยนะครับตัวนี้จะมีผักสลัดนะครับมี kale นะครับมี cos green cos red cos นะครับนะแล้วก็มีของสวนแตงศิริพัฒน์นะครับซึ่งเป็นสินค้าระดับ5ดาวโอท็อปเนาะนะครับมี GSP ด้วยนะครับแล้วก็ผักขาวไม้นี่ได้จากจิรัชยาฟาร์มนะครับที่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีมะม่วงแล้วก็มีมันเทศนะครับเป็นมันญี่ปุ่นเนื้อสีส้มเมื่อเช้าที่เข้าไปชิมอร่อยมากนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็อยากจะบอกว่าเราทำด้วยความตั้งใจนะเพราะว่ากว่าจะมาเป็นเกษตรอินทรีย์นี่มันทุกขั้นตอนต้องมาจากใจต้องมาจากความปรารถนาดีนะครับเช่นกระเช้าตัวนี้นะครับถ้าเราจะมอบให้ใครก็เชื่อได้ว่าเขาจะได้รับความปรารถนาดีจากพวกเรา
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณครับ